นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ในระบบไฟฟ้ารถยนต์นั้น จะมีกล่องฟิวส์หรือรีเลย์ทำหน้าที่สำคัญในการตัดไฟในวงจรเมื่อเกิดการลัดวงจร ชุดกล่องฟิวส์มีหน้าที่ตัดไฟในวงจรเมื่อเกิดการลัดวงจร หรือการใช้กระแสไฟมากเกินไปในวงจรไฟทุกๆวงจรในรถยนต์จะต้องมีฟิวส์ต่อไว้ วงจรใดที่ไม่มีฟิวส์เมื่อเกิดการลัดวงจรก็จะทำให้วงจรนั้นเกิดความเสียหายและยังทำให้วงจรไฟอื่นๆเกิดความเสียหายตามไปด้วย เพราะว่าสายไฟจำนวนมากในรถยนต์จะพันรวมกันไว้ วงจรต่างๆจึงต้องใช้ฟิวส์ที่มีค่าทนกระแสไฟที่เหมาะสม ไม่ใช้ฟิวส์ที่มีค่าทนกระแสไฟที่ต่ำเกินไปและสูงเกินไป ตัวฟิวส์ก็จะไม่ขาดตัดวงจร ซึ่งก็จะเป็นอันตรายกับวงจรไฟนั้นๆได้ ดังนั้นรถยนต์จึงต้องมีกล่องฟิวส์อยู่สองกล่องด้วยกันคือ กล่องฟิวส์ที่ห้องเครื่องยนต์และกล่องฟิวส์ในห้องโดยสาร ซึ่งจะติดตั้งอยู่บริเวณใต้คอนโซลทางด้านคนขับ ส่วนฟิวส์ที่ใช้อยู่ในรถยนต์นั้นมีอยู่สามแบบคือ หนึ่ง ฟิวส์แบบเสียบ เป็นฟิวส์ที่นิยมใช้กับรถยนต์ในปัจจุบัน ตัวเสื้อของฟิวส์ทำด้วยพลาสติกชนิดใส ภายในบรรจุขดลวดโลหะผสมตะกั่ว ที่เปลือกฉนวนของเส้นลวดจะมีโค้ดบอกสีอัตราการทนไฟของแต่ละอัน เช่น ห้า แอมป์ สิบ แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ และ สามสิบ แอมป์ เป็นต้น สอง ฟิวส์แบบหลอด ตัวเรือนทำด้วยแก้ว ภายในบรรจุเส้นลวดที่ทำด้วยโลหะผสมตะกั่ว และมีค่าบอกอัตราทนกระแสไฟที่ขั้วหลอด สาม ฟิวส์แบบสาย ทำหน้าที่เช่นเดียวกับฟิวส์ทั่วไป แต่มีความแตกต่างก็คือ สามารถใช้กับกระแสไฟที่สูงมาก มีขนาดที่ใหญ่กว่า และมีเส้นลวดที่หนากว่า เมื่อฟิวส์ขาดก็สามารถเปลี่ยนได้ใหม่เช่นกัน ส่วนประเภทฟิวส์นั้นสามารถแบ่งออกได้เป็นสองแบบคือ หนึ่ง ฟิวส์สายแบบหลอดแข็ง มีลักษณะคล้ายกับฟิวส์แบบเสียบ แต่มีขนาดที่หนากว่า และตัวฟิวส์ก็จะมีขนาดที่หนากว่า ที่เปลือกจะแสดงโค้ดที่บอกอัตราการทนกระแสไฟฟ้าไว้ ฟิวส์สายแบบอ่อน มีลักษณะเป็นสายไฟ ทำด้วยโลหะผสมตะกั่ว จะติดตั้งจากขั้วแบตเตอรี่ไปยังอัลเทอร์เนเตอร์ สวิตช์จุดระเบิด และชุดสายไฟไปยังไฟหน้า เมื่อเกิดการลัดวงจร มันจะตัดวงจรด้วยการละลาย และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ